ไฟหน้า Gpx Drone นะครับมันมีการปรับตั้งยังไงกันบ้างนะฮะจะปรับให้สูงหรือต่ำลงมันปรับยังไงเดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้กันเลยนะครับ กราบสวัสดีท่านที่กำลังรับชมคลิปทุกท่านนะฮะมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง Jakree Channel นะครับผมพอดีมีคำถามจากลูกค้าทางบ้านนะฮะที่คอมเมนต์เข้ามานะครับว่าพี่สอนวิธีการปรับไฟหน้า Gpx Drone กันหน่อยนะครับผมอ่าเบื้องต้นผมก็ยังทำไม่เป็นนะเพราะว่าผมก็ลองดูศึกษาดูก่อนว่ามันมี อ่าปุ่มปรับตั้งยังไงนะเพราะว่าส่วนตัวผมไม่ใช่ช่างนะอะไรที่ผมทำได้เนี่ยแล้วก็สามารถมาแชร์ความรู้ให้กับเพื่อนๆได้นะผมก็จะมาทำให้นะครับผมสำหรับการปรับตั้งไฟหน้านะผมว่ามันทำไม่ยากเลยนะครับเพียงแค่ลูกค้านะครับมีอุปกรณ์นั่นก็คือ นี่ประแจเบอร์สิบนะครับผม อ่าหรือว่าจะเป็นตัวบล็อกเบอร์สิบก็ได้นะมันไม่โฟกัสอ่าโอเคนี่ ประแจเบอร์สิบนะครับผมอาจจะเป็นหัวแบบนี้ก็ได้หรือว่าหัวกลมแบบนี้ก็ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะขึ้นรูป teaser ให้ดูนะว่าอ่าไอตัวน็อตเบอร์สิบเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะอ่ามันจะอยู่ตรงไหนนะครับนั่นก็คือมันก็จะอยู่ใต้คางนี่เองเอาง่ายๆก็คืออยู่หลังหลังไฟนะครับผม ให้เพื่อนมองเข้าไปนะอ่าเห็นไหมครับ อ่านี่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 เห็นไหมครับตัวนี้นั่นเองนะครับ อ่าตัวนี้นะ เบื้องต้นเนี่ยผมต้องขออภัยนะผมอาจจะอ่าไม่ได้ปรับตั้งให้เห็นกันชัดๆเลยนะแบบสตาร์ทรถนะครับเปิดไฟแล้วปรับตั้งนะเพราะว่าตอนนี้นะครับรถมือสองของทางร้านเนี่ยไม่มีนะ Gpx Drone นะรถมือสองไม่มีแล้วก็ผมก็รอนะรอให้ลูกค้าเข้ามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็เลยจะทำคลิปให้ลูกค้าได้ดูกันด้วยนะฮะแต่ลูกค้าก็ยังไม่มานะช่วงนี้นะครับก็เลย ผมขอสาธิตเบื้องต้นเลยเพราะมันทำไม่ยากนะฮะลูกค้าสามารถทำตามได้เลยนะครับผม อ่า เบื้องต้นนะถ้าเราจะทำนะครับก็ให้นำรถ Gpx Drone นะครับ ไปจอดนะครับหันหน้าเข้ากับฝาผนังนะฮะอ่าจะเป็นฝาผนังแบบสีมืดก็ได้นะฮะหรือว่าจะเป็นสีขาวก็ได้ที่สามารถเห็นไฟได้อย่างชัดเจนนะครับผม หันหน้าตัวรถเข้ากับกำแพงนะครับผมเพื่อเราจะปรับตั้งระดับไฟได้แบบ พอดีนะครับอย่างถ้าตอนนี้เราขี่ไปนะฮะเราคิดว่าไฟมันสูงเกินไปเราจะปรับให้ต่ำลงนะครับ อ่าให้เพื่อนหันหน้าเข้าหารถของเรานะครับผมให้เห็นไฟแบบนี้นะครับผมแล้วก็ใช้ประแจเบอร์สิบนะครับหมุนน็อตที่อยู่หลังไฟที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับ ถ้าหมุนซ้ายขึ้นแบบนี้นะฮะหมุนไปทางซ้ายมือเรานะครับ มันจะปรับไฟในส่วนนี้ให้มันสูงขึ้นนะครับผม แต่ถ้าเรานะครับหมุนไปทางขวามือของเราแบบนี้นะครับ มันจะปรับไฟหน้าเราให้ต่ำลงนะครับผม สองข้างนะครับเราต้องปรับตั้งให้เท่ากันนะฮะฉะนั้นผมจึงบอกว่าให้ลูกค้านะครับจอดรถนะครับหันหน้าเข้ากับกำแพงนะครับเพื่อจะได้เห็นระดับไฟได้แบบชัดเจนนะครับแล้วก็อย่าลืมตั้งขาตั้งคู่ด้วยนะครับถ้าเราตั้งขาตั้งเดี่ยวเนี่ยไฟซ้ายมันจะสูงไฟข้างขวาเนี่ย หรือว่าซ้ายมือของเราเนี่ยมันจะสูงกว่านะครับฉะนั้นต้องตั้งขาตั้งคู่หันไฟหน้ารถ ติดกับกำแพงแล้วก็เปิดไฟหน้าด้วยนะครับผม อ่า อันนี้ก็จะเป็นคลิปอธิบายก่อนนะครับ เพราะว่าผมก็รอรอให้ลูกค้านะครับ เอารถคันจริงๆเนี่ยที่ต่อแบตเตอรี่แล้วนะฮะมา อ่าเช็คระยะนะครับ ก็จะทำคลิปวิดีโอให้ลูกค้าดูด้วยนะครับ แต่ช่วงนี้ลูกค้ายังไม่ค่อยเข้ามานะครับ ผม ก็จะจับเอารถที่ตั้งขายหน้าร้านนะครับ ไปต่อแบตเตอรี่ใส่น้ำมันก็ไม่ได้อีกนะครับ เพราะว่ามันเป็นรถพร้อมขายนะ ถ้าใส่น้ำมันไปแล้วนะ มันจะ ไม่ได้นะ ลูกค้าเขาก็ซีเรียสเนาะมันจะกลายเป็นรถมือสองทันทีเนาะ อ่าทางร้านก็ไม่มีรถทดลองแล้วนะรถทดลองที่ขายไปเรียบร้อยนะครับ แล้วก็รถมือสองเนี่ยมันมาได้แป๊บเดียวเองนะครับ ก็หายไปแล้วนะฮะขายไปที่เรียบร้อยนะครับโดรนเนี่ยมาแป๊บเดียวแล้วก็ได้ขายเลยนะครับ ไม่เกินอาทิตย์นะครับ อ่าสำหรับลูกค้าที่สนใจรถ Gpxdrone นะ ตอนนี้ที่ร้าน สาขาเชียงรายนะครับ มีครบทุกสีนะ สีขาว Jakree เพิ่งเอาไปข้างหลังนะฮะ อ่า ตอนนี้ก็มีสีขาวนะครับ สีแดงสีส้ม อ่าอันนี้ก็เป็นตัว standard นะ standard นี่ยังเงียบอยู่นะ เพราะว่า อ่า ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะเล็งไปทาง keyless มากกว่านะครับ เพราะเพิ่มงบอีกนิดนึงนะครับฉะนั้น standard ยังเหลืออยู่หนึ่งคันนะ ถ้าลูกค้าอยู่จังหวัดเชียงรายนะครับ สามารถแวะเข้ามาดูนะครับ รถคันจริงๆที่ช็อป Gpx สาขาบ้านใหม่ได้เลยนะครับผม สีพิเศษก็มีนะครับ อย่างราคาตัว standard เริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ แถมฟรีทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตนะครับ แล้วก็ตัว keyless จะมี สาม สี สีแดง สีส้ม สีขาว เจ็ดหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทนะครับ แถมทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตเช่นกันนะครับ แล้วก็ตัวท็อปสุดนะครับ สี Midnight Blue นะครับผม สี two-tone นั่นเองนะฮะ เป็นม่วงออกน้ำเงินนะ อันนี้ก็ราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อย บาท แถมทะเบียนพรบภาษีเหมือนกัน เริ่มต้นออกรถที่ฟรีดาวน์นะครับ บัตรประชาชนใบเดียวจริงๆนะครับ แล้วก็เทคนิคนะครับ ออกรถช่วงปลายเดือนเนี่ยออกง่ายมากนะครับ ผมโอกาสผ่านค่อนข้างสูงนะครับผม อ่า ถ้าลูกค้าอยู่จังหวัดเชียงรายนะครับ แวะมาเที่ยวหาด Jakree ได้นะครับ มาชมรถด้วยนะครับ แล้วก็ขออนุญาตแจ้งนะครับ วันหยุดของทางร้านนะครับ ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ ก็หยุดตั้งแต่วันที่ สิบสาม ไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด นะครับ เปิดอีกทีวันที่ สิบแปด เมษายน หกห้า นะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่จะกลับบ้านนะครับ ช่วงเทศกาลวันหยุดแบบนี้ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับผม เมาไม่ขับนะครับผมให้หลับอยู่ที่บ้านนะครับ โอเค ก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับโควิดมันยังไม่หายไปไหนนะครับ มันยังอยู่นะครับ ก็ดูแลตัวเองให้ดีๆด้วยนะครับผม โอเคนะ คลิปนี้ผมก็ต้องขอมาฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับลูกค้าที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับ เวลาผมอัปเดตคลิปใหม่ๆทุกท่านจะได้ไม่พลาดกันนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับ ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับคลิปอะไรอีกนะครับ ก็รอติดตามชมกันได้เลยนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ